และภาคใต้ใครว่าไม่แล้งนะคะภาคใต้ต้องจับตาดูการบริหารจัดการน้ำเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในพื้นที่เกาะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีความต้องการใช้น้ำมากกว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่นะคะคุณติชิลาพุทธสารพันธ์สรุปภาพรวมมาให้ค่ะ
หากพูดถึงภัยแล้งในพื้นที่ภาคใต้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักๆคงหนีไม่พ้นพื้นที่เกาะค่ะอย่างที่เกาะสมุยหรือว่าเกาะพะงันซึ่งมีการจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้หรือแม้แต่เกาะเต่านะคะจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ความต้องการการใช้น้ำนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ที่อำเภอเกาะสมุยนั้นถึงแม้ว่าจะมีการต่อท่อลอดใต้ทะเลเพื่อนำน้ำจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีบนฝั่งนะคะมายังอำเภอเกาะสมุยปริมาณจำนวน 24,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ว่าปริมาณความต้องการการใช้น้ำในแต่ละวันนั้นสูงถึง 30,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันทีเดียวค่ะและแม้ว่าอำเภอเกาะสมุยนั้นจะมีแหล่งน้ำธรรมชาติถึง 3 แหล่งด้วยกันนะคะแต่ก็ไม่เพียงพอกับจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นและความต้องการการใช้น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวันค่ะ ข้ามฟากมายังเกาะภูเก็ตกันบ้างนะคะที่นี่มีอ่างเก็บน้ำหลักๆ 3 อ่างด้วยกันค่ะมีปริมาณน้ำรวม 21 ล้านคิวค่ะแต่ว่าความต้องการการใช้น้ำนั้นมากถึง 80 ล้านคิวนะคะและนี่ก็เป็นสาเหตุทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องมีการวางแผนโดยเฉพาะการวางแผนเพื่อเจรจาซื้อน้ำจากขุมเหมืองเอกชนค่ะแม้ว่าวิธีการนี้จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะ ไม่เพียงแต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะแต่ว่าภาคการเกษตรในพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกันกับภัยแล้งที่กำลังจะมาถึงนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของการปลูกทุเรียนของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะเมื่อปีที่ผ่านมาภัยแล้งนั้นทำให้เกษตรกรได้รับความเสียหายนับร้อยล้านบาทค่ะและนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปีนี้ทุกฝ่ายนั้นจะต้องมีการเตรียมรับมือกันอย่างจริงจังค่ะ
ขอบคุณทั้ง4ท่านนะคะทำให้เราได้เห็นถึงภาพรวมเจาะลงไปในแต่ละภูมิภาคค่ะ